โอเคนะกล้องพร้อม
กล้องไหน
อัดแล้วเนี่ย
ต้องมือไหว้ป่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ได้รายงานข่าวโอเค
เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่ม ป้านชา ป้านชาถูกป่ะนี่ถูกป่ะ
ถ่ายคลิปนะ
ป้านชาป้านชาแปลว่าอะไรอ่ะอะไรนะ แปลว่าอะไร
เป็นแบบกาน้ำชา
เขาเรียกป้านชา
จะเป็นปั้นชา
ปั้นชา
อ๋อป้านชา
พี่บีมมาแล้ว
พี่ฝน
แนะนำชื่อ
บีมาแนะนำชื่อค่ะ
อยู่ด้วยกันตั้งนาน อีน่าเป็นเด็กเส้น พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นอีน่าเล่นกับหนูน้อย ค่ะ
เมื่อกี้
ถูกแล้ว เฮ้ยสลับที่ยืนหน่อย
ฝน น้อง
ฝน
น้องฝน
นี่ก็พี่ฝนใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วใครผม
โอเค ไม่ได้เป็นพี่นี่เป็นน้องเฮ้ยเฮ้ย
จะจำสลับกันนะ
จำได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยู่ด้วย
พี่ขอโทษ
อ๋อขอพี่จอยพี่จอย
ใจเย็น
ได้
พี่จอยพี่จอยเรียกน้องเฟิร์น
สรุปแล้วพี่จอยไม่มีปัญหามีปัญหาที่เฟิร์นนี่
มีปัญหากับ
แชมเปี้ยนกับแชมเปี้ยนนะ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเหอะ
ขอโทษขอโทษมีปัญหาตั้งแต่มาแล้วอ่ะ
มีปัญหาเรื่องหน้าตาแล้ว
ตั้งแต่มาแล้ว
ชื่อเอค่ะ
เอ ค่ะ
แหวนค่ะ
เครื่องประดับค่ะ
เครื่องประดับ
เครื่องประดับมีตั้งแบบว่าค่ะ
ต้าค่ะ
ต้าค่ะ ยิบยิบ
ยิบ
ยิบยิบซี
เขาเห็นเป็นคลิปน่ะ
พี่บีมมา
ยิบบีมมาแนะนำตัวก่อน
พี่บีมฝั่งนู้นเลยค่ะพี่จอย
มุ้ย
พี่จอยข้างหลังนู้นเลยค่ะเสื้อขาว
แต่ว่าแจ็คแบบ มุ้ยอ่ะอ๋อเหรออ๋อแจ็คแบบ
อะไรนะยุ้ยเหรอ
มุ้ย ซ้อมมาแนะนำตัวก่อน
ชื่ออะไรหนอชื่ออะไร
ชื่อบีมค่ะ
ใจมันรักเธอ จนต้องบอกเธอด้วยสายตา